ตืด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 วันนี้มาเล่า part หนึ่งของการทำงานนะคะ มีการเปลี่ยนเพลงสุดแต่ใจจะไขว่คว้าของ Little John ไปเป็นเพลงเชิงบวก โดยน้องๆที่เขาเป็นนักศึกษาเอกดนตรี จะเป็นยังไงรอฟังนะ
ไปอยู่ที่ไหน ขวัญใจไม่รู้
เปิดคลิปมาด้วยเพลงใต้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเรามีบรรยายพิเศษที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ ก็เลยถือโอกาสลับบ้านค่ะแล้วไปเยี่ยมแม่นะคะ มาถึงหาดใหญ่แล้วค่ะปึ้งขออนุญาตทำตัวเป็นทูตวัฒนธรรมนะคะ ก็คือกินติ่มซำตอนเช้า เดือนสิงหาคมแบบนี้นะคะ ก็จะต้องไม่พลาดงานเกษตร อาจเจอคุณลำไยด้วย ตัวจริงตัวเล็กมาก ก็มาถึงแล้วค่ะคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลย
ครั้งนี้ก็เป็นการบรรยายว่าดนตรีบำบัดจริง ๆ แล้วคืออะไรนะคะ เราจะได้รู้ตั้งแต่สมองเนี่ย response ต่อเสียงยังไง องค์ประกอบของดนตรีบำบัดจริง ๆ แล้วมีอะไรบ้างที่เราเข้าใจอยู่ทุกวันนี้เป็นดนตรีบำบัดจริง ๆ หรือเปล่า เออ และมีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ เน้นเป้าหมายด้าน emotional โดยการเปลี่ยนเนื้อหาเพลงจากเชิงลบไปเป็นเชิงบวก น้องๆทำดีมากเดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะคะ
คนอย่างฉันที่ได้เท่านี้ อยากมีชีวิตที่ไม่ห่วยแตก ทิ้งความแล้วแหลก มันคงจะดีขึ้นมา ความปวดร้าวลืมลืมมันไป จะเก็บมันไว้แต่สิ่งที่รัก ขอบคุณที่เดินเข้ามา ที่ทำให้ช่วงเวลาเรามีความหมาย
โคตรดีอะทุกคน แล้วก่อนกลับบ้านเราก็ขออนุญาตร้องเพลงสักหนึ่งแมตช์ตามเสียงเรียกร้องของใครของเด็กๆเนาะ
เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเจอกับเธอ
เอามาจบคลิปด้วยเทสได้เหมือนเดิมดีกว่า
ไปอยู่ที่ไหน
ขอบคุณสำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ ใครอยู่ในห้องนี้บ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย